กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ่อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้องบรรยากาศยามเช้าๆเฮากำลังปิ้งเป็ดตอนนี้เนาะ ปิ้งเป็ดจะให้ไผกินพี่น้องเอ้ย เบิ่งต่อไปรุ่นต่อไปเนาะ ซอยกันปิ้งกับสนี ปิ้งเป็ดแซ่บๆพี่น้องเอ้ยยามเช้า บรรยากาศยามเช้าอยู่ทุ่งนาบ้านป่าพี่น้องเอ้ย อยู่ข้างเฮือนน้องนัดเนาะ แดดกำลังขึ้นขึ้นไวเลยเนาะแดดเนาะ ตอนนี้ฮะกะหกโมงปลายแต่ว่าแดดคือขึ้นไวแต่ว่า ขึ้นไวไว ทงไห้ทงหน้ากับบ่มีหยังพี่น้องเอ้ย น้ำหมอกฮากะยาตกบรรยากาศก็ยังหนาวคือเก่าเด้อท่านผู้ชม ยังหนาวเย็นคือเก่าเนาะ ไปที่ปลาลุงไว้ไว้ งามงามงาม พอพอกันเลยคือเก่า พอผ้าใส่ก็ได้ ปลาลุงเบิ่งหนังคัก สบายดีเด้อพี่น้อง สามสาวยาวยาวยั่ว สบายดีสามสาวดาวยั่ว กำลังสิไปสายตอน มาเบิ่งน้ำกันเลย ป้าป้าหน้าลานไปน้ำกันพี่น้องเลย อันนี้ก็อยากไปหนาวแต่เช้าอ้ายขายเป็นป่าจะเกือบตก อืม เออโซ่ได้เลยนี่คือตัวเองไหม เออว้า นี่ด่าตัวเองเซ็กตั้มเลย เอาอีกบานหนึ่ง เออโอ้ย เราให้พาขึ้นปากโต๊ะตีตัวเองพี่น้องเลย คนยาวคืออะไรแท้ โอ้ยตอนนี้กำลังออกจากบ้านป่า สิไปไซนั่นกัน เบิ่งให้เจ้าคลิปได้พี่น้องโอ้ยเต้นท้ายรถก็ได้
ชีแม่ฝ่ายลุง เจ็บไปอ้อม ไปอ้อมเจงอ้ำ
แม่ให้ก่อนบ่ เราก็สิถ่ายคลิปมา เด้อ สิมีไผอยู่เฮือนเนาะบัดนี้ มาไปมามาบัดนี้คือมีสวนดอกไม้ แฟนโลกหมดเลยได้ เออคือเรื่องคือเล็กให้ อาโธ่สวนดอกมงดอกไม้ ความเปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ย แปลง ไฟอยู่เฮือนมัน
อยู่ครบเบิด
เออแล้วบ่าวก็อยู่บ่โอ้มาสิ โอ้ย ได้ข้าวใหม่กินจักเล็กจักหน่อย นี่แหละพี่น้องมาเลยคือเราบ่มีใครอยู่ เอ้าโอ้ยโอ้ยเท่านี่เท่านี่สิตีข่อยเท่านี่
<laughs> มาละมาเลยสิตีโลดเท่านะ
สบายดีพี่น้อง
ใส่โควิดเออใส่โควิดใส่ใส่บาตร
ใส่ก็
ใส่บาตรพี่ฝ่ายได้
ล่างและหนานะสถานที่ไป
<laughs> ยัง
ยังหนายังไม่ได้ละ
โอ้
ป้ามันก็ยังบ่ได้ล้างคือ
มาไปใส่เด่น
เรื่องปิดเรื่องไก่
กันแหละ
โอ
อื้ม
อันนี้เหยียบได้แล้วนี่นะ
ได้แล้ว
ได้แต่ว่าเคยแต่ว่าน
อืม คนบ่เหยียบก็ใส่เหยียบเป็นรอยไปแล้วนะ
อืม
เห็ดยังกินคือจุดจวดจอดจ้า
เจ้ามานี่มีคนแซดหาเจ้าว่าเจ้าจะมา
บ่ได้
บ่
บ่แสดงว่ามาถึงมือ
คือมื้ออะไร
อืม
ข้อยลืมข้อยสิแซดหาเจ้าให้เจ้ามาหา
บ่
มาเอาของฝาก
โอ้นี่นี่นี่ได้ปิ้งเป็ดมาให้
เออ
ป๊าดเป็นตาย้านแท้
นี่นี่นี่จ้า นี่นี่โอ้ยโอ้ยล้างเคย
<laughs>
ปิ้งเป็ดกับปิ้งเป็นโต
ปิ้งเป็นโตเลยนี่
อืม พูดโพูเนาะ
น้องนัดพี่
เนาะ
โอ้ยเอาละบ่
สบายดีพี่
ปิ้งเป็ดกับปิ้ง
มาเป็นโต
น้อง
เป็นโต
เลยแล้วมาให้
เจ๊ดำจะทำอะไรกิน
เป็ดกับ
อาหารป่าเจดำแล้ว
ดี ปิ้งเป็ดนี่คือมันปิ้งสุกอ่า
มันยังบ่ได้สุกยังบ่ได้สุกคักดอก
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง กับบ่สุกคักแต่ว่าเฮาไปเฮ็ดอย่างอื่นได้อย่างเช่น
แมน
แม
ว่าสิไปเฮ็ด่ลาบเป็ดจังซี่ก็ได้ไปซอยๆเนาะ
แม่น แม่น
กำลังเตรียมอาหารเช้าพอดี
ย่านโบ
โดย
ย่านเพิ่นบ่อยู่เพื่อนกับพ่อแห้ง
บ่ค่อยลืมมื้อเช้าว่าเอ๊ะ ว่าแต่แต่เมื่อคืนแล้วเอาของมาของอันที่ปลูกอันนี้มันก็เกี่ยว
อืม
อ๋อรู้จักอยู่
เกี่ยวผักเกี่ยวผักมันอันบ่ตายมัน
โดย
โอ้
เพิ่นได้แชตหาอยู่บ่
แซ่หาแต่บ่ตายได้ยินบ่ตายเว้าอยู่
เพราะว่าอำมาลาเขาเพิ่นเพิ่นส่งมาให้อำมาลาอำมาลาไปเอาอยู่บ้านเจ๊พลาเมื่อวานเพิ่นเลยฝากมาว่าเอาไปให้อัน เอาให้สนัดมาเอาแน่สินะ
โอ้โดย
กำลังว่าทอดป่า
โอ
โอ้ทอดป้ลา คือเราไปหาละซาวก็ได้ ดูครบเลย พอดีเลยเป็ดก็อยากเห็นเมนูหยังก็เห็ดเรามีอยู่สักอย่างพี่น้องเอ้ย
แม่นเตรียมพร้อม
ทำ แมน
กำลังเตรียมอาหาร
ไปออกมา
ปิ้งเป็ด จะไปทำเป็นลาบเป็ดนะ
นั่งนะร้อย กินเป็ดละเป็ด
พอดีเลยเพิ่นมาเพิ่นก็สิได้มาเอาของ
โดย
เนาะเพราะว่าอันของเดี๋ยวจะไปเอามาให้
สำใจตรงกันเลย
จะคองยังไงในเฮาบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยอันบ่ตายนะฮู้อยู่เพิ่นฮู้ดีอันนั้น
<laughs>
ของเพราะว่าทางอันเจ้าของ
บ่าวตายสนีก็รู้อยู่
เจ้าของอันกล่องอัน
สนีก็รู้เหมือนกัน
โอ
นี่เสื้อ้ผ้า
ค่ะ อู้หงบ่าวตายว่าซั่น
แม่นผม
บ่าว
นี่เขียน
ก็แต่
จ่ายว่าซั่นพี่น้องเอ้ยน้องนัดมาหลับแทน
ชื่อบ่าวตายใส่
เอ่อเสื้อผ้าเนาะ
แรกๆว่าสิไปหลับเอาน้ำเจเอามาล่าได้ว่าซั่น
เสื้อผ้า
เออ
ของพี่ปุ๊พอเพิ่นส่งมาให้อำมาลาอำมาลาไปแจกเสื้อผ้าอยู่
โอ
เพิ่น้ส่งมาให้บ่อยเพราะว่า เพิ่นสิทำเกี่ยวกับโครงการเอ่ออิหยัง ทำความดีอะนะ
โดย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 
แบบแจกเสื้อผ้าคนยากจนยากไร้ประมาณนี้
โอ
ปีแล้วเพิ่น้ก็ส่งมาให้เท่าร้อยโตผู้ใด
โดยโดย
อืม
ส่งมาประจำอันนี้ก็ส่งมาหลาย
โอ้
อ้ายเนยยิ้มอีก
เสื้อผ้าเพิ่นเป็นเจ้าของอ่าเจ้าของโรงงานเอง
อ๋อโดย
เพิ่นเลยส่งมาให้
โอ้ แต่พอเพิ่นส่งมาให้เนาะ มาให้แจกผู้แจกคน
แจกคนถูกข์คนยาก
แม่นแต่คำเพิ่นสิได้บุญหลาย
ขอบใจเด้อละบ่าว
ขอบใจละบ่าวที่ซื้อมาให้ ออกแล้ว หลังจากเฮาบ่ได้มาตั้งโดนพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาบ่แม่นอาทิตย์ปลายสองอาทิตย์แล้วบ่เฮาบ่ได้มา เพิ่นก็ได้เทพื้นเนาะเบิ่งเหยียบขี้เป็ดได้เลย เหยียบขี้เป็ดได้ ปลาเป็ดเฒ่า เฮ้อ มาเลียนะโอ้
นี่น่ะบ่ได้เมื่อแล้วมาเรียน
<laughs> อันนี้เป็นสวนผักของเพิ่นเนาะ มะคุงก็ยังเต็มอยู่ เลาะข้างเฮือนเพิ่นพี่น้อง เฮาสิมาเบิ่งหน้าบ้านเห็นแต่แวบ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 กายเมื่อกี้นี่ เห็นแวบแวบกายอยู่ อู้โธ่ หน้าเฮือน ดอกเจี้ยแบบนี้เลยงามเนาะ อืมโธ่ ดอกเจี้ยงามอะไร เอาเป็ดมาให้กิน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังขี่
ป้าโธ่ซอยกันปลูก
พอดอกไม้ขาย
พ่อดอกไม้ขายพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ตัวดอกไม้ขาย
อื
แม่น
ม
กำลังขี่เพาะดอกไม้ขาย
เออ
เออก็งามแล้วมันมันจังบ่โล่งบ่หยังเนาะ
โอ้แม่นมัน
แนมเข้ามามันก็งาม
ที่มันโล่งโพดนะระหว่างเนาะ
มันมีสีสันคนว่า
อ่ะยืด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 
แม่นงามมีสีสันน่ะเบิ่ง
รักมันเบิดเลยเด้อ
ไปหาตัดมาลงนะ
ตัดเนี่ย
พอแต่เศรษฐีอย่างเดียวจังร่ำรวย
เออ เออ
เยี่ยมคนว่า
<laughs>
เยี่ยมคนว่า
ซื้อทั้งเท่าไรแต่ทั้งอันใส่ส่งพุ่นนี่
จากเด้อ เขาลุงชื่อมา
มันเป็นยาง
เออ
ยัง บ่แพงดอกประมาณหกเจ็ดพันนี่แหละ
<coughs> อืมเฮาก็มักอยู่นะเฮาก็อยากได้อยู่แบบนี้ เออ
สิบห้าบ่สีดำ นี่เด้
อืม
ประมาณสิบ เจ้ากับปุ๋ย
มันหน่อย
หัวว่าพอแล้วสองอันนี้
คันยางกับไปตาถืออยู่ได้อยู่ดอกเนาะขี่รถจักรกันเนาะ
โอ้ เออ
ยางบ่แม่น
ยังแค่ปากซองเขากับบุอึดดอกเขาว่า
เออ คันมันบ่แพงเฮาเห็นเฮาก็สิซื้อมาไว้ปลูกอยู่หน้าเฮือนอยู่
ว่า
แม่
อย่ามาใกล้เนาะร้านกูนะ
เออไล่รถไล่ไล่
เอี้ยง
อืม <laughs>
ออกรถไล่ออกรถ
เอี้ยงอย่ามาใกล้ร้าน อย่ามาใกล้น้อง
อย่ามาไกลน้อง
มาใกล้น้อง
อย่ามาไกลเอื้อย
ไอ้ดอกไม้เจ้าของนี่ ดอกใหญ่
อืม
ใหญ่ชื่อ
เอาลงเลยอ่ะ
ไปตั้งใจดีหนึ่งวะ
บัดมันขึ้นงามนะอุ้ย
บ่มันหลายเนาะ
ใส่พุ่นน้ำอยู่บ่ล่ะสาวนี่
ใช่
เออ
น้อยนะ
ถ้ามันหลายเนาะ
ฝุ่นเขาเนี่ยฝุ่นเขาเนี่ยแล้วมันตอดคน
เออโอ้ย
อืม <laughs>
ไป มีที่ตอด
ยินมาอย่างเงี้ย
ขนาดผู้ใหญ่ยังเจ็บเนาะ
แม่
โอ้เอื้อยนางเฮ็ดกระจุอยู่เอื้อยนะ
โอ้ยตอนถ่ายคลิปนี่ห้อย
อืม
เล่นแล้วถ่ายคลิปแล้วไปเขาวงการเขาซะ
<laughs>
ร้อยจะไปดีปะลุงไหม
ก็สร้างเพิ่น
เออ
<laughs>
ตอนนั้นตอนเขาถ่ายคลิปเนาะก็มาเห็นกระจุยนะ
ละ
อืม
แบบระบาดว่าล่าเลยเด้อมันก็ออกเลย เออเป็นงานแท้ค่ะใส่ใส่ใส่ตัวนั้นก่อนเฮ้ยตัวน้อย
<laughs>
นี่นี่นี่ระวังสายตัว
เอาเงินก่อน
ไปตอนนั้นนะ โอ้ย เอามาโลดเอามาโลด
โอ้ยขอจับมันเป็นยัง
อ่ะเอาลงไป
จับเป็นยาก
น้ำกระดอกกระนี้ สดสดน้ำน้ำ
น้ำ
สดสด
น้ำน้ำ
เอาละพี่น้องคลิปนี้เราก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อ
ปลูกก็ให้มันมีสีสัน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ไปโจกไว้ใช่ไหม
ช่องน้องนัดเด้อพี่น้อง ผักเบิ่งผักส้มต่อไปสบายด
สบายดีี